ลา ลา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 
เอ้า พี่เขามาถึงก่อน
ลา
อ้าวของพี่เขากินทางนู้น
ลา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  บอกบอกที่ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า จากที่เคยเหงาวันนี้ได้กอดและมีเธออยู่ใกล้ๆไม่ห่าง
ตรงนี้คืออยู่ด้านหนึ่งของผาแง่มนะครับ เราเดินอ้อมมา
แค่ ในนาทีนี้เหมือนมีบางอย่างที่เริ่มทำให้ฉันได้มั่นใจกว่าที่เคยรู้สึก
หมอกเยอะมากครับ ถ้าจะมองอะไรไม่ค่อยจะเห็นเลย
ลึกๆกับใคร รู้ตัวหรือเปล่า
unseen in
เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรักเราให้ห่างให้เธอรู้ว่าวันนี้ที่เคยได้มีมา แต่วันนี้มีเธอคนดีได้มากกว่า วันที่มีแต่เราไม่มีใคร ถ้าอยากรู้มันดียังไงไม่ต้องเขินแค่หลับตาฉันจะพาเข้าไป หากหากมีวันไหนที่เธอไม่อยู่ อยากให้เธอรู้ว่าทุกทุกๆวันฉันมีเธออยู่ในใจตลอด แค่ได้อยู่ตรงนี้และมีเธอกอดไม่ว่ามันจะหนาวสักเท่าไรกอดของเธอยังอุ่นและนุ่มกว่าใคร รู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรักเราให้ห่างให้เธอรู้ว่าวันนี้ที่เคยได้มีมา แต่วันนี้มีเธอคนดีได้มากกว่า
จับผมได้เลยนะ ตัดผมได้เลย
วันที่มีแต่เราไม่มีใคร
ใจเย็นนะครับ จับผมได้เลยอย่าอย่าจับกิ่งไม้
ถ้าอยากรู้มันดียังไงไม่ต้องเขินแค่
อย่าจับกิ่งไม้จับผมเลย
หลับตาฉันจะพาเข้าไป
ไม่ไม่ผมนะผมไม่นะ ครับ มาทีละคนครับ
วันนี้ที่เคยได้มีมา
นี่น่านอนว่ะ
แต่วันนี้มีเธอคนดีได้มากกว่า วันที่มีแต่เราไม่มีใคร ถ้าอยากรู้มันมียังไง
อันนี้เป็นพรมธรรมชาตินะครับ ถ้าได้ลองสัมผัสดูจะรู้ว่ามัน ยืดหยุ่นและก็นุ่มมาก
มีอยู่ตามหน้าผาเท่านั้นครับ
แผน นี่คือกุหลาบพันปี จะบานในช่วงปีใหม่ ช่วงช่วงปีใหม่ มกราคมกุมภาครับ อยู่เป็นพืชที่อยู่บนที่สูง มากๆเท่านั้นถึงจะเจอ พบมากในแถบนี้แล้วก็ดอยอินทนนท์
เฮ้ย เฮ้ย
นานแล้วครับ ขาเริ่มล้า รู้สึกว่ามัน
พี่แกระวังนะดูเป้โดนป่ะ
รับด้วยนะครับ
สุดๆแล้วครับ นี่คือจุดที่ไม่คาดคิดว่าจะอยู่ในทริป
มันก็เกิดขึ้นได้
มันไม่มีปาปริก้ามาเลยนะ มันเกิดขึ้นได้จริง ๆ ด้วย
มันเกิดขึ้นได้จริงๆครับ อยากให้เห็นว่ารอบข้างเราตอนนี้หมอกปกคลุมไปหมดแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะเห็นทัศนวิสัยได้
ดูจากสภาพแล้วครับ เราคงติดอยู่บนดอยครับ
ติดดอย
ติดดอย
ติดนี้ติดดอยครับ
โอ้ธง เอาธงออก
ธงออก
กาแฟตอนบ่ายปล่อยเวลาไปช้าๆได้มองดูแม่กลมๆลิวลม ที่พัดมาอยากเขียนบรรยายให้เธอรู้สึก ดีๆเขียนทุกๆอย่างในใจ เขียนความรู้สึกที่เก็บ ไว้ ทุกๆเรื่องราวที่ทำให้ใจอ่อนไหว แค่เพียงไม่รู้ จะเขียนมันให้กับใคร
เราเดินลงเขามาเรื่อยๆครับ เราก็มาเจอน้ำตก น้ำตกนี้คือน้ำตกแหล่งที่หนึ่งครับ ไม่มีชื่อ
ตก
มันมีแบบมีแบบเชือกห้อยไปไหมโอ้ยโอ้ย
อะไรจะเล่าให้ฟัง
ถัดจากน้ำตกมาเราก็เดินมา ต้องข้ามแม่น้ำแล้วครับ คือน้ำที่มาจากน้ำตกเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับ
เขียนทุกๆอย่างในใจ
ประมาณ
เขียนความรู้สึก ไว้ ทุกๆเรื่องราวที่ทำใจอ่อนไหว แค่เพียงไม่รู้ จะเขียนมันให้กับใคร
โอ้ย นี่เวลาประมาณบ่ายสามยี่สิบนะครับเรามาถึงจุดน้ำตกจุดที่สอง ใหญ่มากครับ
โดนอีกแล้ว ลูกอะไรนะจ๊ะ
เราอยู่ไกลมากครับเพราะเราปีนหน้าผามา
ไว้ ทุกๆเรื่องราวที่ทำให้ใจอ่อนไหว เขียนทุกๆอย่างในใจ เขียนความรู้สึก
ประมาณห้าโมงเย็นห้านาทีครับ
หันมาถ่ายรูป
ลงมาถึงล่างแล้วครับ
มาเลย หยุดหยุดหยุดถ่ายรูปหยุด
ลงมาข้างล่างครับก็จะเจอสวน ชาวบ้านครับ
เขียนมันให้กับใคร
ยังไม่จบครับเดินต่อ
ใจอ่อนไหว แค่ไม่รู้ เธอ
เดินทางตั้งแต่ ประมาณสิบโมงเช้าได้ครับด้วยแซนด์วิชคนละชิ้น ตอนนี้เวลา ห้าโมงยี่สิบห้านาทีแล้วครับ เป็นการเห็นหลังคารถครั้งแรกและดีใจ
เป็นใคร
ฮะ คันนี้ไม่ใช่โอ้เยี่ยม
เรา เรามาจอดทำไม จอดให้ดีใจจอดทำไม เอาออกไป
หักใบกล้วยคุมไว้
ถึงแล้วครับ
ซากุระเขาจะมาปลูกทำไมอ่ะ
เดินมาประมาณสองร้อยเมตรจากจุดลงเมื่อกี้ ก็จะเห็นรถแล้ว
เริ่มท้อแล้ว หันไปทางไหนก็มีแต่ท้อ
ไหนต้นไม้ใหญ่
นี่ไง
ได้เลยใช่ไหมตอนนี้ครับเราลงมาถึงจุดหมายของเรานะครับ ในเวลาห้าโมงยี่สิบนะครับมาถึงสวนท้อ
พี่ถือเดี๋ยวพี่ถือขึ้นไป
การเดินทางของ CSRAM Navigator ครับจบตรงหน้าจุดนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อที่พัก ต่อไป
แต่ยังไม่รู้ว่าคืนนี้จะพักที่ไหน โอเคค่ะ ไปพี่วุฒิขยับ
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ ท้องทะเลก็ ดูสด
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่แม่สป๊อกกำลังจะล่องแพ ก็ ขณะนี้กี่โมงละ
เที่ยงครึ่ง
เดี๋ยวเราจะล่องแพจาก ตรงนู้น ก็เดี๋ยวจะมีรถมารับจากตรงนี้ ย้อนไปนั่งแพจากตรงนู้น แล้วก็ ไหลลงกลับมามาขึ้นที่นี่เหมือนเดิม
ครับ
ตอนนี้ก็พักกินข้าววัน
ไหลแรงมาก เย็นจิ๊บ
นี่คือแม่น้ำที่เราจะล่องแก่ง
คว้าดวงดาวที่อยู่บนนั้น
ก็เป็นเหมือนทุกปีนะครับ เราก็จะไม่เอากล้องไป
ข้ามกำแพงที่กั้นเอาไว้
สปอนเซอร์
ไม่มีทางขาฉันสั้นไป
น้ำแรงน้ำแรงพอสมควร
ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ
ขณะนี้เวลาบ่ายสามสิบนาทีนะครับล่องแพมาแล้ว ล่องแพมาถึงตรง ที่จอดรถแล้ว
วันนี้วันที่สามแล้วนะครับ เอ้ยที่สิบสอง
บ่ายสาม
วันที่
สามในการเดินทาง
สามในการเดินทางของเรา ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งแล้ว ก็เตรียมตัวกลับ หนาวมาก แล้วก็มี story เยอะ ตอนสุดท้าย โอ้ย
ขี้ตา
พูดเลยพูดเลย
เธอดึงดูดใจของฉัน ให้มันอยากมองเต็มตา แค่เธอเป็นลูกหัวใจก็ลุกทุกเธอตลอดเวลา ใจฉันร้อนทุกทีที่เธอมองมา ใครมีน้ำมาใครมีน้ำมาเข้ามาดับร้อนที่ใจ ยิ่งเจอกับเธอที่ไร ยิ่งชอบยิ่งถูกใจจัง อยากบอกว่า like ว่า like ว่า